สรุปจะได้กินไหมเนี่ย รอบนี้เราจะมาล้างแค้นเขียวหวานเนื้อครับ เพราะเราตื่นเช้ามาก ไปดูกันครับ เจอแล้วเจอแล้ว
ในร้านก็จะมีแกงมากมายนะครับ พะโล้ ต้มยำ แกงกะทิต่างๆนานา ของทอด ไก่ทอด ปลาทอด นี่ครับ แล้วก็มีหมูปิ้งด้วยครับ แกงนี่แกงขี้ ไม่ใช่แกงขี้เหล็กสิ แกงอะไรสักอย่าง เมื่อกี้ก็มีเขียวหวาน แกงส้ม แล้วก็ของหวานก็มีครับ นี่ครับ แกงกะทิ น้ำพริก ไข่ต้ม ไข่ยัดไส้ ไข่ลูกเขย ไข่ตุ๋น ของทอด ผัด อะไรโหเต็มไปหมดเลยครับ ร้านนี้น่ากินจริงๆ มาถึงผมก็สั่งเขียวหวานเนื้อกับไข่ต้มทันทีเลยครับ ดูหน้าตาสิครับ ให้มาแบบแจ่มๆแบบนี้เลย นั่งคนเดียวเหงาๆเลยครับ พามาเป็นไงครับ ยางมะตูมสุดๆ ผมบอกเลยครับว่าคำนี้เอาสองร้อยมาแลกก็ไม่ยอมครับ ไปตั้งแต่ห้าสิบบาทแล้วครับ
อืมต้มมากำลังดีเลยครับ
มาครับ เขียวหวานคำนี้จะเป็นไงครับ
หอมหอมหอมเครื่องเทศ กลิ่นเนื้อนี่ชัดมาก อืมมาข้าวร้อนๆเลยครับ เนื้อนุ่ม โคตรฟินเลยครับยามเช้า นี่นี่ดูคำนี้ ไปครับ สรุปจะได้กินไหมเนี่ย อืม ที่รอคอย อ่ะ เหลือให้ก็ได้ แต่ต้องกินนะ
อ่ะ กินน่ะ แชร์กันแล้วนะ เอามาด้วยยี่สิบ
อืม ดูดิ เนื้อน่องลายอ่ะ แจ่มๆ เขามีน้ำชาฟรีให้เติมด้วยนะ หอมหอม สำหรับใครที่มาปากน้ำหรือตัวเมืองสมุทรปราการก็แวะมาได้ อยู่ข้างๆโรงเรียนสตรีครับ โคตรใกล้ สามแยกการไฟฟ้า ร้านเจ๊มล อร่อย ราคาดี เมื่อกี้ตัดใจให้น้องไปชิ้นหนึ่งครับเนื้อ แต่ว่าเราสงสารน้องครับ ก็เลยเหลือให้อีกหนึ่งชิ้น โอ้ยละเมียดละไม ก็สำหรับคนที่ subscribe ก็ถือว่าสมทบทุนอาหารน้องแมวดำในร้านนี้นะครับ ไปแล้วครับ ไปยัง ไปยัง ไปไหม โอเค น้องไม่คุยด้วยครับ